มักเสียงแซกแห้ง
เป้าไปแต่หำใหญ่เนาะ
ปาดขันเสียงแซวขันเสียงแซกบอดแพ้วว่าเป็นจังสี่เด้
เป็นจังไดล่ะ
เอาไอ้ลงไอ้เล่าเป่าเบิ่งเหรอ
เป่าบ่ถือ
มันต้องเป่าจังไดบอดค่ะมันจังสิถือ
บอกไหม
โอ้เป่าจังซี่
เออ
โอ้ยกูไปยังกันนะพวกนี้ โอ้
เอาแดนเซอร์มายืนเรียงกันเด้าล่อนใส่เสียงแซกดูสิ
ฟังเด้อฟังเด้อ อันเขาเป่าจังสี่เขาต้องเด้าแบบยั่วยั่ว
นั่นตัว
ลองเบิ่งดูแม่
ยิ้มแน่
โอ้
บัดสีลง
ตด
บัดสีลงมัน
แบบไหน
เมื่อกี้นี่แตกยาวแล้วแม่นบ่
เออ
บัดที่นี่เป่าแตกสั้น
แบบไหนแม่
ๆเออสู้กระเด้าแตกสั้นๆเด้อเอาเป่า
เด็กก็มาเอาน้ำมู
กูเดาว่าได้แอลยุคอ
ทั้งแตกสั่นทั้งแตกสั่น
เป็นจังไดเสียงแซกวันนี่สุดยอด
สุดยอด เอาคุณป้าป๋าค่ะ
นี่แน่
อายุใสก็ไอ้ ฮะ
สารคาม
โอ้พี่น้องสารคามตัวเนี่ย ใช้สารคามน้ำบ่ต้อง
อำเภอใดอายอำเภอใด
นี่หน่อยได้เศร้าบาทนี้ได้ร้อยนึง
ไว้ธรรมดาละเนาะ
เอาอีกได้ยอมอย่าพูด
โอ้ยพี่หมอยลาม โอ้ยพี่หมอยลาม
หมอ
ตั้งสันละบัวหันลงมาแล้วโจ้ทั้งลง ลองก็ไปนั่นยังบ่แล้วอาเตยแม่ละจนมากกะจังบรี เอ็นหน้าตายตาพระเจ้าลูกเด่นพระจันทร์มันเพชรน้ำใจพี่ต้องแจงต้องแจงพี่ต้องแจงสองแจงยังแล้วเปิดบ่เป็นย้อนตาเลี้ยวเห็นมันโกยเอามาโชว์บ้านที่พอตลอดนั้นผู้มีจังเจ้าเจ้าจังเจ้าจังเจ้าผู้สาวเบาเจ้าอย่าเฉยเมื่อเป็นเคยทางบ้านหินเหล็กไปนั้นสิในบ่อเจ้าขึ้นรถยนต์นั้นไม่ละแหบไปเมื่อบาทแม่อย่าห้องพอดอกนี่นะก็นวลนวลนะแล้วนะก็นวลนวลนะ สายตาเจ้าสักไทยไล สายตาเจ้าสักไทยไลแพ้วลง มันตายแน่ไม่หลงลืมไปมันตายแม่ตายแม่ตายแม่ มันตายแม่ จะให้ฉันเชื่อคนเหรือจะให้ฉันเชื่อคนเหรือก็โลกเขาลือว่าคุณมีเมียจะให้ฉันก็เคลียร์อยู่กับคุณทำไมน้องไม่เชื่อไม่ไว้สุดสายใจชอบมาลงล่อมาทำผ่านโอถ้านอโอแพรวก็บอกว่าพอกันดีโอแพรวก็บอกว่าพอกันดีผู้หญิงหลงอบผู้หญิงหลงอบ
ล้มล้มหัวหน้าล้ม
ผู้หญิง หลงลม ก็ลมผู้ชายนั่นหวานผู้หญิงหลงลมมาพอก็ลมผู้ชายนั่นหวานหลอกลวงอย่างหน้าบันบันหลอกลวงอย่างหน้าบันบันโอ้บันน้ำตาลก็ยังไม่เท่าหลอกเอาหลอกเอาก็พูดไม่จริง
อ่ะ
ตัวให้ยิงลงดมตกสนมวางยาวเป็นแม่ห่างไหลเถือสาดมาแนวบักเดือมันประมาณสารน้อยอยู่ตูนนนนองบ่เสือคนก็เก็กมันมีไรตนก็สนมันมีไรใส่ใจคนนั้นโตบ่แน่ตัวให้เนื่องบอกพ่อตัวให้เนื่องบอกแม่สารน้องคนแล้วรถอายพี่เบาพอดอกมีนากระนวลนวลนาลันนากระนวลนวลนาตาเจ้าสักไทยไลสายตาเจ้าสักไทยไลแป้วอยากเป็นไพ่พ่อแม่เจ้าเด็กกันผมเจ้าเพต้องกลางเอ่ย ต้องกลางเอ่ย
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
ฟังสอย
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
อ่า
สาวสำน้อยบ่หูจักผู้บ่าววัฒนานคร บัดเขาเซิงใส่ขอน
เป็นไงล่ะ
โอ้สะแก้วใหญ่มากพี่ อ่ะสอยป้าป๋าสอย
สอยสอย นกแต่แจ้บินความ หมอลำซิ่ง
อ่า
แม่นไผบ่เห็น หอยก็มาเบิ่งเอาเด้อ
เอามันคือของ
อันเดี๋ยว
อหย่าง
อันนี้แม่น โอ้ย ยืนขอกูสอยอยู่สองชั่วโมงครึ่ง
เออ
จังไหนจังว่าอันผู้ใดไปหน่อยมันละจริง อันนี้ก็จังว่า สอยแล้ว คือว่า
ซ้ำนี่ก็เอาคนมักไหม
เอาสอยดูหมอลำปลายยิ่ง
ซอยพี่น้องฟังซอยเพิ่นว่ากกกระเดากะโกนกกโกนเงา กกกระเดากะโกนกกโกนเงา
จ้ะ
อ่า
จ้อยผู้เฒ่าสีบมือกับบ่แข็งเพิ่นว่าจังซี่แม่นบ่พอ
เออ
บ่แม่น
บ่แม่นแน่นี่เราเถียงแน่นี่เนาะ อันมือสิบบ่แข็งมือสิบเอ็ดมันก็สิแข็งอยู่แล้ววะเนาะ
โอ้ยทำป๋าเสือชมพู่แล้วโอ้ยเสือเหลืองแล้วเถียงเหรอเนาะ กูได้ว่าบ่แข็งเดี๋ยวนี้แล้วว่า
เออ
ว่าบ่แข็งมึงลองมาบ่ายของกูมึงดูมันซะเนาะ
แล้วว่าจังสิละแม่
เออ
สอยสอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่บินข้ามปลายพักกระเดา
อืม
คุยผู้เฒ่าสีมือกับบ่แข็ง เราเลยตอบใหญ่แล้วว่า
ว่า
ลองเนียงแรงๆก็ไม่แข็งอยู่ดี
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย ไข่เป็ดเขาก็เอื้อนไข่เป็ด
อ่า
ไข่ไก่เขาก็เอื้อนไข่ไก่
ไข่ไก่
เออ
แต่ว่าไข่คนเขาคือเอื้อนไข่หำบัดเนี่ย
นี่ โอ้ยจังไดจะว่าจังสัน
นอเพกเขาก็เอื้อนนอเพก
อ่า
นอไม้เขาก็เอื้อนนอไม้
จ้า
นั่นแล้ว
นอคนเขาคือเอื้อนนอแตดวะ
หนู เอาแบบนี้แม่ เอาแบบนี้ซะ
แบบใด
เยาวชนเยอะนี่ไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่เรามาดู
อ่า เออ
บ่
เด็กๆว่าท่านหอดสิบเจ็ดสิบแปดก็มีนั่น
มี
เด็กน้อยก็มีเอาแบบสอยแบบน่ารัก
น่ารักน่ารักเหรอ
โอ้ย หูจังสี่ปีนาแต่งก่อนลำไม่เลย
ก่อนรับมีอย่าง
ไปลำแสเด็กน้อยหลายแบบนี้
เออ
ก่อนปีนาสิแต่งก่อนลำแบบนี้
ว่าจังไดค่ะหัวหน้า
ก่อนรับมีอย่าง
ก็เอ้ยก็ไก่ขอไข่ในเราขอขวดของเราคอควายเข้านา
นี่
คอคนขึงขังขอละคังข้างฟ้าคอควายใจกล้า
งองงูซะก่อน
โอ้งองูใจกล้า
ไปไป ไปนี่ โอ้ย มันได้แท้มันปึกตะลุกน้องตัวนี้
โอ้
กูว่ากูว่าที่ท้องหอดย่อผู้หญิงกูเลยหลง
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วว่าอยากกินบ้าง
เยอะ บอแมนกูว่ากูว่าสิหอดย่อผู้หญิงมันเลยบ่หอด
อะ เอาเบาไหม
ยอผู้หญิงอะค่ะ ยอผู้หญิงอะค่ะ หอหีบเพิ่นดีใจหัวฮ่าฮ่าเพิ่นมีแหง
เอาโอเคตบมือให้หัวหน้าไปนะคะ